Alright, greetings to all my lovely students. สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนเหมือนเดิมนะครับผมพบกับครูข้าวและอักษรออนเลิร์นครับผมวันนี้ก็เป็นคลิปที่ 4 นะครับผมในโมดูล 2 นะครับเนาะก็ในตอนนี้เราจะเข้าถึงหัวข้อของ Culture Corner กันแล้วนะครับผมเปิดไปที่ Unit 2D 2D ทุกคนดูตรง exercise 1 นะครับ Match the countries to the nationalities คุ้นๆกันเนาะแต่รอบนี้โฟกัสที่ในเกาะอังกฤษนะครับผม The Great Britain นั่นเองนะครับ เราจะพบกับอะไรบ้างEngland Wales ประเทศ Wales นะครับและ the UK Northern Ireland Scotland มีอยู่ 5 ประเทศนะครับผมที่เราจะสนใจกันเนาะนะครับ เอาเข้ามาจับคู่กันนะครับ England ง่ายมากๆคู่กับ English คนอังกฤษเนาะนะครับผมประเทศอังกฤษคนอังกฤษ Wales Welsh ชาว Wales คน Welsh นะครับ The UK ได้ไปครั้งที่แล้วแล้วเนาะก็คือ British Northern Ireland เกาะ Northern Ireland เนาะนะครับก็เป็น Northern Irish Scotland Scottish อันนี้ง่ายๆ เหมือนน้องแมว Scottish Fold นั่นเองนะครับ ได้เรียนรู้ตรงนี้ก่อนเพื่อที่เราจะมาดูใน exercise 2 นะครับผมก็ได้ทั้ง 5 ประเทศนี้เนาะเพื่อที่เราจะได้ไปดูต่อใน exercise 2เป็นรูปใหญ่ๆ ที่อยู่ในหน้าของหนังสือนักเรียนเลยนะครับผมเนาะ Look at the text. Which countries are the souvenirs from? Read and listen and say นะฮะ The souvenirs ก็คือของฝากของที่ระลึกนั่นเองนะครับ ของที่ระทึกนะอ่ะฟังไปพร้อมกัน ฟังไปพร้อมกัน 5 4 3 2 1
Holidays in the UK, and it's shopping time. Here are some popular souvenirs you can buy in the UK. Hat. This is a hat. It has got shamrocks on it. The shamrock is the symbol of Northern Ireland.
Mug. This is a mug. It has got a Welsh dragon on it. A dragon is on the flag of Wales. Scarf. This is a tartan scarf from Scotland. Tartan cloth is very popular in Scotland. Stuffed toy. This is a stuffed toy. It looks like a cow. There are many cows in Scotland. Toy buses. These are toy buses. They are double-decker buses. You can see these in London. Pin. This is a pin. It has got a Union Jack on it. The Union Jack is the flag of the UK.
โอเคได้ฟังกันครบแล้วนะครับผมได้คำศัพท์ใหม่เยอะเหมือนกันนะครับผมตรงนี้ค่อยๆแปลไปด้วยกันนะครับโอเคเลื่อนขึ้นมาดูข้างบนสุดตรงนี้นะครับผม Holidays in the UK. Holidays แปลว่าวันหยุดนะครับผมวันหยุดวันนักขัตฤกษ์เนาะ And it's shopping time เป็นเวลาของการช้อปปิ้งนะครับผมหลายหลายคนสายช็อปบางคนเปิดแอปสีส้มบางคนเปิดแอปสีฟ้าสีน้ำเงินกันแล้วถูกไหมนะครับตรงนี้ก็เช่นกันนะครับ Here are some popular souvenirs you can buy in the UK เนาะนี่คือ some popular some ก็คือบางอันเนาะ popular แปลว่า popular นะครับภาษาไทยแปลว่าแปลไทยมาไทยอีกทีนึงที่นิยมนะครับมาที่มุมขวาบนต่อครับ scarf. This is a tartan scarf from Scotland คำว่า tartan คำนี้เป็นคำใหม่นะครับผมเนาะจดลงไป tartan แปลว่าลายตารางหมากรุกนะครับ Tartan cloth is very popular in Scotland ผ้าที่เป็นลายตารางนั่นเองนะครับผมก็เลยเป็นที่นิยมมากในสกอตแลนด์นะครับเคยเห็นกันไหมคนเป่าปี่สกอตและใส่กระโปรงลายตารางลายสกอตนั่นเองนะครับผมนั่นแหละที่เป็นที่มานะครับของเนาะ tartan cloth, tartan scarf ถัดมา stuffed toy. This is a stuffed toy. It looks like a cow.
There are many cows in Scotland อ่ะก็เป็นของฝากอีกชิ้นหนึ่งจากสกอตแลนด์นะครับ ก็เป็นตุ๊กตายัดนุ่นนะครับ ในตรงนี้ก็เป็นลายอะไรเอ่ย ลายน้องวัวนะครับผมเนาะเพราะประเทศนี้มีน้องวัวเยอะมากๆนั่นเองนะครับ และสุดท้ายในส่วนสีเหลือง England England นั่นเองนะครับ Toy buses es es นะครับ Toy buses. These are toy buses. They are double decker buses. Double decker double 2นะครับผมมี 2 มีเบิ้ลนะครับอ่ะและดูจากรูปซิเดาซิ decker น่าจะแปลว่าอะไรพอเห็นเนาะเป็นรถบัส 2 ชั้นนะครับเนาะ deck แปลว่าเป็นชั้นเป็น floor นะครับผมเนาะตรงนี้เลยแปลว่าเป็นรถบัส 2 ชั้น You can see these in London อ่ะก็คือเป็นขนส่งสาธารณะของลอนดอนนะครับ เป็นรถบัส 2 ชั้นนะครับ สุดท้าย pin นะครับ This is a pin เนาะหรือภาษาไทยที่เราทับศัพท์มาเป็นปิ่นหรือเข็มกลัดนั่นเองนะครับ It has got a Union Jack on it. The Union Jack is the flag of the UK. Union Jack เนาะเป็นธง Union Jack นะครับผมก็ตามลายที่เห็นในรูปตรงนี้เลยก็คือธงของสหราชอาณาจักรนะครับ ได้ทั้งหมดนี้แล้วนะครับผมมาดูรูปประโยคกันสักหน่อยเนาะว่าเราจะพูดว่าอ่ะสิ่งนี้เป็นของประเทศนี้มาจากประเทศนี้นะครับผมอ่ะเราพูดว่าอย่างไรบ้างนะครับ The hat is Irish อ่ะเป็นหมวกของ Irish นะครับ It's from the Northern Ireland. The hat is สิ่งของเป็น nationalities. It is from country. นี่คือ formula สิ่งนี้เป็น nationalities. It is from countries นะครับอ่ะมาดูกันต่อ ถัดมา mug แก้วกาแฟ The mug is Welsh. The mug is Welsh. It is from Wales. A scarf is Scottish. It is from Scotland. A stuffed toy is Scottish, also Scottish, and it is also เช่นกัน also ว่าเช่นกัน also from Scotland. Toy buses and pin are English. They are from England. And เนาะใช้ก็ใช้ร่วมกันและก้อนนี้ก็จะกลายเป็น they เนาะ They are from England นะครับผมอ่ะเสร็จแล้วมาดูใน exercise number 3 Souvenirs หัวข้อเดิมเนาะ What souvenirs can you buy in the UK? Tell the class. Use the help button for reference. เอาที่เราเรียนเมื่อตะกี้นี่แหละครับผมเนาะก็มาเขียนใหม่อธิบายกับเพื่อนๆของเราว่าเฮ้ยที่เมืองนี้ที่ประเทศนี้เราซื้อสิ่งนี้ได้นะครับผมเนาะเหมือนที่ครูเล่าให้ฟังเมื่อตะกี้ถูกไหมนะครับผมสิ่งไหนเป็นของ nationality อะไร และมาจาก they are from country อะไรครับนี่ก็เป็นในส่วนของ exercise 3 นะครับสุดท้ายนะครับใน unit 2D นะครับตรงนี้จะเป็น project เนาะกับ exercise 4 จับกลุ่ม in groups ไปจับกลุ่มนะครับ Find or draw a map of your country นะครับวาดแผนที่ประเทศไทยลงในสมุดลงในกระดาษนะครับ Stick pictures of souvenirs you can buy in various places on it นะฮะ Stick the pictures อ่ะเอารูปของฝากนะครับเป็นของกินก็ได้ของฝากก็ได้หลาย ๆ ที่ของประเทศไทยเนาะส่วนใหญ่ก็ของกินอยู่แล้วแหละนะฮะ You can buy ที่เราสามารถซื้อได้ in various places ในหลากหลายสถานที่นะครับ Write a few sentence about each in your notebook อ่ะและเราจะเขียนมันยังไงดีครับครูอ่ะเดี๋ยวให้ตัวอย่างนะครับผมเนาะจะเขียนให้ดูสักนิดหนึ่งนะครับโอเคตะกี้เราได้รูปประโยคไปแบบว่า this is จุดจุดจุดถูกไหมนะครับเนาะเป็นการบอกว่านี่คืออะไรที่ง่ายที่สุดนะครับผมหรืออ่ะจุดจุดจุด is from อ่ะจุดจุดจุดอ่ะตรงนี้ก็เป็นชื่อจังหวัดนะครับอ่ะคำว่าจังหวัดเนาะภาษาอังกฤษนี่ให้ไปนิดนึง province province แปลว่าจังหวัดนะครับอ่ะมีอะไรอีก You can buy จุดจุดจุด from อ่ะจุดจุดจุดตรงนี้ก็เป็นสถานที่นะครับ และจบประโยคเนาะใส่ full stop เสมอนะครับอ่ะถัดไป ต่อที่ unit 2E นะครับผมกับหัวข้อ here you are here you are นี่ไงครับอ่ะใช้ยังไงมาดูกันต่อนะครับ Buying things exercise 1 listen and repeat นะฟังและพูดตามนะครับผมพร้อมกัน 3 2 1
1. How can I help you? 2. I want to buy a souvenir. 3. How about this keyring? 4. How much is it?
5. It's £4. 6. Here you are.
โอเค ฟังรู้เรื่องกันไหมครับผมเนาะอ่ะช้าๆ ชัดๆ ไปด้วยกัน ข้อที่หนึ่ง How can I help you? How can I help you? อ่ะแปลว่าผมช่วยอะไรคุณได้มั่งไหมครับสอง I want to buy a souvenir. I want to buy a souvenir. ฉันอยากซื้อของที่ระลึกของที่ระลึกพูดผิดอีกแล้วนะครับ3 How about this keyring? How about this keyring? อ่ะแล้วถ้าเป็นกุญแจอันนี้ล่ะ How much is it? How much is it? ราคาเท่าไหร่ครับ It's £4. It's £4. มันราคา 4 ปอนด์6 Here you are. นี่ครับเป็นการบอกว่าเนี่ยครับผมรับไปนะครับในข้อ B นะครับ Who says each sentence 1 to 6? A shop assistant or a customer? A shop assistant นะครับผมก็คือเป็นพนักงานของร้านค้านะครับผมคำว่า assist เนาะแปลว่าช่วยเหลือเนาะก็เป็นพนักงานผู้ช่วยเหลือสำหรับอะไรเอ่ย customer ก็คือลูกค้านั่นเองนะครับผมเนาะเป็นพนักงานหรือเป็นลูกค้าที่เป็นคนพูดนะครับ Listen and read to check ไหนๆละก็อ่านก่อนทำความเข้าใจไปก่อนแล้วกันเนาะเวลาเราฟังปุ๊บเราจะได้คลิกไปเลยทีเดียวนะครับ 1 How can I help you? How can I help you? แปลว่า ผมช่วยเหลือคุณได้ยังไงมั้งครับ 2 I want to buy a souvenir. ผมอยากซื้ออยากซื้อนะครับผมอยากซื้อ 3 How about this keyring? อ่ะแล้วพวงกุญแจอันนี้ล่ะ 4 How much is it? How much is it? ราคาเท่าไหร่ครับ It's £4. ราคา 4 ปอนด์ครับ Here you are. อ่ะรับไปได้เลย ฟังด้วยกันครับ พร้อมแล้ว 3 2 1 ไป
Good afternoon. How can I help you?
Good afternoon. I want to buy a souvenir.
How about this keyring?
That's a good idea. How much is it?
It's £4.
Can I have two, please?
Sure, that's £8.
Here you are.
มีใครบ้างในบทสนทนานี้มี Shop Assistant กับลูกค้าชื่อ Martha นะครับเป็นคุณ Martha เป็นคุณสุภาพสตรีคนหนึ่งนะครับShop Assistant ก็พูดก่อนว่า Good afternoon. How can I help you? อันนี้คำเนี้ยเจอตลอดสำหรับการไปร้านใดๆเนาะการไปที่ร้านที่เป็นการใช้บริการก็เช่นกันนะครับผมสามารถช่วยคุณได้ยังไงบ้างนะครับผมฉะนั้น How can I help you? คนที่พูดก็คือ Shop Assistant มาธาก็ตอบว่า good afternoon อ่ะสวัสดีเป็นการ greetings เป็นมารยาทนะครับ I want to buy a souvenir อ่ะบอกความต้องการไป ฉันต้องการจะซื้อของต้องการจะซื้อของที่ระลึกนะครับฉะนั้นตรงนี้ตอบว่า customer นั่นเองนะครับ ถัดมา shop assistant ก็ตอบกลับมาว่า how about this keyring อ่ะคุณมาธาบอกว่าฉันต้องการซื้อของแต่บางทีอาจจะยังไม่รู้ว่าต้องการซื้ออะไรพนักงานก็ตอบกลับมาว่านี่เป็นการแนะนำเฮ้ยอันเนี้ยพวงกุญแจเนี่ยดีนะ คิดว่าไงมั่งครับคิดว่าไงมั่งคะ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ฉะนั้น how about this keyring คนตอบก็เป็น shop assistant นะครับ ถัดมา how much is it มาตาก็ถามกลับมา that's a good idea โอ้ เป็นไอเดียที่ดีมากเลย เป็นความคิดที่ดีมากเลย how much is it ราคาเท่าไหร่นะครับ customer ถามแม่ค้าแน่นอนนะครับอ่ะถัดมา it's £4 อ่ะ shop assistant ก็ตอบไปว่า it's £4 เนาะก็คือราคาชิ้นละ 4 ปอนด์นะครับเนาะตรงนี้ตอบว่า shop assistant here you are อ่ะตรงนี้สังเกตดีๆ ได้ทั้งคู่เนาะได้ทั้งคนให้และก็คนให้เงินนะครับ ดูซิในนี้เกิดอะไรขึ้น มาตาตอบกลับไปว่า can I have two please ต้องการ 2 ชิ้นเนาะ sure that's £8 ได้เลยทั้งหมดราคา 8 ปอนด์ here you are here you are ให้เงินไปนะครับผมเนาะฉะนั้นตรงนี้เป็น customer หรือคุณมอต่อนั่นเองนะครับเนาะส่วนด้านล่างตรงนี้มีอะไรบ้างเอ่ย มีคำไหนที่เรายังไม่รู้บ้างไหมนะครับ key rings นะครับเหมือนที่เราคุยกันในบทสนทนาตรงนี้เนาะ a doll เป็นตุ๊กตา an umbrella เป็นร่มลายธงชาตินะครับ a bell bell ก็คือระฆังนะครับผมหรือในนี้ก็เป็นกระดิ่งนะครับ thermos flask ก็แก้วเก็บความร้อนแก้วเก็บความเย็นนะครับ T-shirt อ่ะเคยเห็นกันอยู่แล้วนะครับ ก็คือเสื้อเชิ้ตเสื้อ T-shirt นั่นเอง A teddy bear ตุ๊กตามี a scarf ได้เรียนไปแล้วของสกอตแลนด์นะครับอ่ะถัดมา 2E exercise 2 นะครับ Buying things read again what is Martha buying Martha ต้องการจะซื้ออะไรเอ่ย ต้องการจะซื้ออะไรนะครับ Good afternoon how can I help you Good afternoon I want to buy a souvenir How about this keyring? That's a good idea. How much is it? It's £4. Can I have two, please? Sure, that's £8. Here you are. ฉะนั้นมาร์ธาต้องการจะซื้อ key ring นะครับผมเพราะเขาไม่ได้ถามถึงอย่างอื่นเลยเขาไม่ได้สอบถามเป็นสินค้าอื่นๆ ด้วยว่าอะไรราคาเท่าไหร่นะครับผมเนาะก็ได้เรียบร้อยเป็น key ring 2 อันครับ buy two key rings ใส่ full stop ด้วยนะครับ อ่ะหลังจากนี้นะครับผมเนาะจับคู่กับเพื่อนจับคู่กับเพื่อนเนาะสมมุติคนหนึ่งเป็น แม่ค้าอีกคนหนึ่งเป็นลูกค้านะครับผมก็เอา dialogue ตัวตะกี้ไปอ่านออกมาอ่านออกเสียงออกมานะครับผมอ่ะจับคู่กับเพื่อนได้เลยนะครับผมและถ้าเสร็จแล้วมาพบกันต่อได้ exercise 3 exercise number 3 ตรงนี้จับคู่กับเพื่อนนะครับ portfolio. You are at a souvenir shop in the UK. Use the sentences to act out dialogues like the one below นะครับอ่ะเราอยู่ในร้านขายของที่ระลึกนะครับผมในเกาะอังกฤษเนาะนะครับแล้วก็เราใช้ตัวประโยคด้านล่างตรงนี้นะครับผมเนาะเพื่อที่จะมาเป็นบทสนทนานะครับผมเป็นตัวอย่างบทสนทนาเนาะในการพูดกับเพื่อนของเรานะครับ Use the souvenirs in the pictures. Record yourself. Also use the help button for reference. อ่ะ นะครับก็สมมุติ dialogue อันที่เราพูดถึงกันเนี่ยแหละนะครับผมแต่ทีนี้เอาไปตัวเรากับเพื่อนเรานะครับโดยที่เราอาจจะเป็นอยากจะซื้ออย่างอื่น อะไรก็ได้ที่มันไม่ใช่ keyring อ่ะเพราะ keyring ใช้ไปละถูกไหมนะครับเนาะมีอะไรบ้างก็มี keyring มี doll umbrella มี bell thermos flask มี t-shirt มี teddy bear และสุดท้ายมี scarf หลักการเนาะนะครับก็ greetings กันก่อนเหมือนเดิมนะครับ greetings คนลูกเป็นลูกค้าก็สวัสดีกลับ แล้วก็ฉันอยากได้ ของที่ระลึกนะครับอ่ะคนเป็นพ่อค้าคนเป็นแม่ค้าก็แนะนำไป how about จุดจุดจุด นะครับคนที่เป็นลูกค้าจะชอบหรือไม่ชอบก็ได้นะครับจะโอเค great idea หรือ no, I want something else อ่ะ it is a good idea หรือ no, I want something else ฉันต้องการของอย่างอื่นแล้วก็ให้เพื่อนของเราเป็นคนแนะนำมานะครับผมอ่ะจับคู่และลองพูดกันนะครับผมถ้าเสร็จแล้วไปต่อนะครับใน exercise 4อ่ะตรงนี้ exercise 4 นะครับง่ายๆ Say the sentences in your language อ่ะเอาที่เราได้เรียนกันเมื่อกี้เนาะมาประมวลเป็นภาษาไทยนะครับผมดูซิคำไทยเราแปลมามันเป็นคำพูดที่โอเคหรือเปล่านะครับผมมันฟังแล้วน่าฟังไหม How can I help you? อะไรเอ่ย มีอะไรให้ช่วยไหมครับ นะครับเหมือนเวลาเราไปเข้าร้านต่างๆ นี่เนาะ I want to buy a souvenir. ฉันอยากซื้อของที่ระลึกครับ อยากซื้อของที่ระลึกค่ะ How about this keyring? พวงกุญแจอันนี้ดีไหมครับ ดีไหมคะ How much is it? ราคาเท่าไหร่ครับ ราคาเท่าไหร่คะ It's £4. It's 100 บาทอ่ะมันราคาเท่านี้ Here you are. อ่านเอานี่ครับ ให้เงินหรือให้สินค้าไปนะครับอ่ะโอเค หน้าสุดท้ายแล้ว หน้าสุดท้ายแล้วนะครับผม exercise 5 เรื่องนี้เป็นเรื่องของ pronunciation นะครับผมให้เพิ่มมาอีก 2 เสียงด้วยกันนะครับผมเป็นอะไรบ้างอ่ะตรงนี้ฟังก่อนว่าโจทย์เขาต้องการให้ทำอะไรเนาะ Listen and repeat ฟังและออกเสียงตามกันด้วยนะครับ Think of more words with the same sounds นะครับ นึกถึงคำอื่นๆนะครับผมที่ออกเสียงเหมือนในตัวอย่างที่ให้ไว้ตรงนี้นะครับ Use the help button for reference อ่ะตรงนั้นเดี๋ยวครูช่วยนะครับ มาเริ่มฟังกันเลย มาเริ่มฟังกันเลยนะครับ พร้อมแล้วไป 3 2 1
Oo. Glue. Blue. Sue. A. Cut. Much. Such. Monday. Love. London. Mother.
โอเค ได้ยินชัดตัวสองตัวนี้นะครับผมค่อนข้างชัดเจนเนาะเป็น 2 ตัวที่เสียงต่างกันนะครับผมแม้ว่าจะเขียนคล้ายๆกันก็ตามนะครับผมเป็นเสียงอูกับเสียงอะอะก็สระอะหรือไม้หันอากาศนั่นเองนะครับผมที่เป็นอูนะสามตัวบนนะครับอะไรบ้าง glue glue ที่แปลว่ากาวนะฮะ blue blue สีฟ้าสีน้ำเงินนะครับและ Sue Sue ก็ชื่อคนชื่อซูนะครับเนาะสังเกตมา pattern เดียวกันลงท้าย ue เนาะลงท้าย ue นะครับเนาะจะออกเสียงเป็น u นะครับ u ที่ออกเสียงเป็น u นะถัดมาเสียงอะนะครับเนาะแม้ตัว u เหมือนกันแต่ก็อ่านเป็นเสียงอะได้เช่น cut ที่แปลว่าตัด much ที่แปลว่าเยอะนะครับ such ที่มาจากคำว่า such as แปลว่า เช่น Monday อ่ะเป็น o เนาะ o ที่ไม่ได้ออกเสียง o แต่เป็นออกเสียงอะนะครับ Monday love อ่ะไม่ใช่ love นะ เป็น love อ่ะเหมือนลอลิงไม้หันอากาศ for fun love London London ไม่ใช่ London อ่ะ London อันนั้นแบบไทยนะครับ London สุดท้าย mother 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 นะครับที่แปลว่าคุณแม่นะฮะ help ลงมาจะมีคำอื่นๆอีกไหม นี่ไงที่เป็นเสียง u u นะครับเราได้เรียนแต่แรกเลย o u เนาะ u souvenir นะครับ souvenir two เลข 2 ก็เช่นกันนะครับอ่ะอันอื่นอะไรอีก umbrella เห็นไหมเป็นตัว u เสียงอ่ะ mug นะครับสังเกตเนาะมันมักจะอยู่ตรงกลางนะครับผมระหว่างพยัญชนะ 2 ตัวนะฮะอะไรอีก bus อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ลองไปหาคำอื่นๆดูกันด้วยเนาะนะครับผม โอเค ก็จบไปแล้วกับ Culture Corner นะครับผมเนาะได้เรียนเรื่องใหม่กันไม่มากก็น้อยกันเลยทีเดียวนะครับผมเราได้เข้าใจเรื่องของอะไรเอ่ยประเทศเนาะแล้วก็สัญชาตินะครับผมเราเป็นคนที่ไหนเขาเป็นคนที่ไหนนะครับผมเนาะเราก็ได้ใช้อีกเยอะๆเลยเช่นกันนะครับผมเนาะสำหรับวันนี้ก็ลาไว้ก่อนเพียงเท่านี้นะครับผม See you again in the next video ครูข้าวกับอักษรออนเลิร์นนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education